ก็กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ IT Snail นะครับผม โอเค อันเนี้ย ครั้งนี้จะเป็นบิวสุดท้าย อัปเดตบิวครั้งสุดท้ายของผมแล้วเพื่อที่จะไป รอเล่น POE 1 ลีกใหม่กันนะครับ ตอนนี้ผมอัดเวลาตี 5นะครับของวันที่ 30 เนาะตุลานะครับ โอเค ก็คือ วันนี้จะมาดูนะครับว่าได้อัปเดตอะไรไปบ้าง โอเค เราไปดู node ได้เลยนะครับว่าผมได้อัปเดตอะไรตรงไหนไปบ้าง แถบเนี้ยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะครับ จะมายุ่งก็คือแถบตรงนี้นะครับ เน้นโล่พลังงานเนาะแล้วก็มาเอา cri เอาโบนัส cri ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ cri ผมเนี่ยมันจะเหลือแค่ จาก 100% นะครับ เหลือ 96% 96% ถือว่า cri ยังออกบ่อยอยู่นะครับ โอเค ยังติด cri ง่ายอยู่เนาะ แล้วก็คือ เพิ่มไปที่โบนัส cri แทนนะครับLightning Warp ของผมก็คือ 1,400,000 นะครับ โบนัส Critical 780 นะครับไล่จะเป็นไล่ช้า นะครับไล่ช้าลงไล่ช้าขึ้นนะครับ ก็ 0.25 เนาะปกติเหลือ 0.2 นะครับ จากบิวที่แล้วนะฮะ โอเค ก็คือเปลี่ยนอะไรไปบ้างมาดูไอเทมก่อน ไอเทมผมเปลี่ยนไม้กระทาแล้วก็หมวกผมไม่ได้ใช้หมวกพลังวิญญาณแล้วเนาะ นะครับ ก็คือมาเปลี่ยนเป็นเอา ธาตุนะครับ แล้วก็โล่พลังงานเนาะ อันนี้ซื้อมาถูกๆก็จำไม่ได้แล้ว แต่ซื้อมาถูกอยู่ แล้วก็ไม้กระทาผมเปลี่ยนนะครับ เป็นเลเวลสายฟ้าเนาะ ก็จะเป็น ซื้อมาประมาณ 60 DY นะครับ แล้วก็เข็มขัดเอามาด้วยให้เพื่อให้ธาตุครบ ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ใส่หมวกโล่พลังงานลองไปใส่หมวกเลือดหมวกเลือดว่ะหมวกเลือดนะครับ เหมือนคนบิวอื่น ผมว่ามันยังตายง่ายอยู่ แต่ไม่รู้นะว่าสาเหตุมันตายเพราะอะไร บิงเข้าไปก็ตายอะไรอย่างเงี้ย มันมีต้านธาตุแล้วอุ่นใจกว่านะ ผมว่ามันถึกมันทนกว่า โอเค ผมก็เลยทำต้านธาตุ 7575 เหมือนเดิมเนาะทุกอันเลย นะครับ แหวนไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สร้อยก็มาเปลี่ยนเนาะเพื่อมาเจิม node เพื่อมาเจิม node ตรงนี้นะครับ เพิ่มพลังชีวิต 5% เพิ่มพลังมานะเพิ่มมานาสูงสุด 5% เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% นะครับ ก็คือ เรามาดูตรง Support Gem เนาะให้เขาให้ใส่ Support Gem ให้ครบ 10 เม็ดก็คือ Strength ผม 12 นะครับ Dex ผม 12 แล้วก็ Int ผม 24 นะครับ มันครบอยู่แล้ว เราใช้ได้หมดนะครับใน node นี้ครับมา เพราะว่าตอนแรกเรามาเจอ node โบนัส cri ตรงนี้นะครับ แต่เราไม่เอาแล้วนะ เราไม่เจิมในซ่อนแล้วเรามาอัพเองเลยนะครับ และ skill ผมเอาออกไปเยอะมากนะ แล้วก็มาเพิ่มเป็น skill Arc กดเองนะครับ มี skill Arc แล้วก็มีปรับบอลสายฟ้านิดหน่อยนะครับ Cast On ใส่ Comet 2อันเวล21 นะครับผม ปกติแล้วเนี่ย ผมจะเอาอันเนี้ยออกนะ แล้วก็ใส่ Lightning Warp แต่ครั้นี้มัน warp ไปมั่ว มัน warp มั่วมั่ง warp ไม่ค่อยออกมั่งผมเลยไม่ใส่แล้วกัน ไม่ใส่แล้วกัน โอเค warp เองคลิกขวากด warp เองดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครอยากเดิน map เร็วๆ damage ถึงๆ เอา Lightning Warp มาใส่แทนเม็ดนี้ได้นะ เห็นเสริมเม็ดนี้ได้นะครับ เป็น Lightning Warp ก็จะออกพร้อม Cast on Shock เนาะโอเค แล้วก็วิวนี้เปลี่ยนตรงเม็ดนี้ด้วยครับ เปลี่ยน skin jewel เม็ดหนึ่งเป็น Tek Rod นะครับ Sapphire จะเอาอะไรบ้าง เอาขนาดใหญ่นะครับ อันดับแรกเป็นขนาดใหญ่ แล้วก็เพิ่มความเสียหายเวท 2%นะครับ เพิ่มโบนัส cri 10% แล้วก็เพิ่มโบนัส critical เวทนะครับ 10% ครับใน node นี้เลยคือแบบว่า เบิ่มๆเลยอะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเวล up อะไรก็สามารถแบบทำโอกาส cri ให้มันเต็มได้นะ โดยอัพ node แถวๆนี้ก็ได้ หรืออัพ node อันนี้ก็ได้เนี่ยเห็นปะ 10% นะครับ โอเค วิวนี้ผมว่าถูกอยู่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ Jewel ที่มันเป็นแพงๆเลย ที่ผมซื้อมาก็แบบว่า X ระดับ X ระดับ Chaos ระดับ DY 1 DY 2 DY อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ลองเฉลี่ยดูมันมีโบนัสคีมีความเสียหายธาตุมีไล่มีอะไรเงี้ย มีโล่พลังงานก็เฉลี่ยเม็ดดูเอานะครับ แล้วก็เนี่ยเราแค่ใส่ Tek Rod ไปเฉยๆ บิวนี้มันไม่มีอะไรครับ มันจะมาแพงแค่ของที่แพงที่สุดสำหรับผมก็คือไม้กระทาครับ 60 DY แล้วก็อันเนี้ย 30 DY นะครับสองชิ้นนี้ก็เป็น100แล้วนะ ที่เหลือรองเท้าผมเปลี่ยนเนาะปกติเป็นธาตุเฉยๆนะครับ รองเท้าเก่าเป็นธาตุเนาะบิวของที่ผมเปลี่ยนไปนี่รองเท้าปกติใช้รองเท้านี้นะครับเคลื่อนที่เร็ว 35 แต่ครั้งนี้ผมเอาคราฟเองกับน้องเล่นๆนะครับ เพิ่มผลของรูอยากได้เพิ่มผลของรูแต่มันไม่ติด2รูไงประเด็น ก็คือไม่เป็นไร ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนคือคล้ายๆกันนะครับ โอเค เข็มขัดก็เปลี่ยนเนาะเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนเพราะว่ามันติดพิสูจน์ผมก็เลยต้องซื้อสร้อยใหม่ นะเห็นไหมปกติจะเป็นใส่ เป็นอันนี้เนาะ โอเคแหวนอีกวงหนึ่งตอนแรกจะไม่ได้ใส่แหวนคลีนะครับจะลองมาเปลี่ยนอันนี้ เปลี่ยนเฉยๆผมก็ปกติแล้วก็คือไม่เอาอันนี้ก็ทาเก่าก็ยังอยู่เห็นปะยังไม่ได้ขาย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขายของในตัวเดี๋ยวจะมาเดินแมปให้ดูบิวนี้นะครับเป็นบิวที่
I need to collect more remnants.
ไม่ต้องไล่นะครับบอสบีดไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ มันทำได้จริงไม่ได้โม้นะเราแค่บอสบีดอย่างเดียวเนาะบอสอื่นขี้เกียจเล่นเดี๋ยวโชว์ให้ดูแล้วกัน ไม่ใช่เดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยว อัด เอาคลิปที่เคยอัดไว้ให้ดูนะครับก็คล้ายๆกันตอนนั้น damage มันยังไม่จวดเท่านี้ด้วยนะครับตอนนั้น โอเค แหวนบีดแหวนบีดเก็บไปก่อนเนาะมาเดี๋ยวลงให้ดูเลยสดๆเลยวิธีการเล่น บิวนี้เมื่อ ไม่ต้องใช้คีย์บอร์ด 100% หรือใครมีคีย์บอร์ดก็เราจะไม่ต้องใช้ macro ถ้าใครคีย์บอร์ด 100% นะเพราะว่าทำเหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวผมไล่ก่อนเนาะเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะเห็นไหมมือจับขมังเวทอันนี้ผมเหมือนเดิมนะเอาไว้ที่นำ3นะครับกดเลข3แล้วก็กดตัวนำโอเคแค่นี้ไล่ auto แล้วเนาะหรือถ้าใคร macro ก็ไปตั้งที่ Logitech ได้เลยเป็นเมาส์ Logitech นะครับเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมปิดไอตัว macro อันนี้ก่อนโอเค Logitech เหมือนเดิมนะครับ POE เนี่ยนำ3เนาะปรับเป็น500นะครับเอามาไว้ตรงเมาส์กลางเมาส์ไหนก็ได้นะฮะ เอ้ย ใช่เมาส์กลางเมาส์สามตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผมลองใส่ตรงเมาส์กลางให้ดูโอเค เมาส์กลางปรับ เห็นไหมออกเดี๋ยวเห็นไม่ชัดผมไล่เป็น arc เห็นไหมออกอันนี้ macro นะครับ โอเคแต่ผมจะไม่ใช้ macro เพราะว่าผมเป็นคีย์บอร์ด 100% ผมก็เลยใช้แบบนี้แทน แบบนี้แทน แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวลง map ให้ดูนะครับ1 map ลง map บอสบีดแบบว่าเฮ้ยจริงเหรอพี่มันฆ่าได้จริงเหรอไม่ต้องไล่เนี่ยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเนี่ย จริงครับเดี๋ยวดูเลย ว่ามันจวดแค่ไหนนะโอเค นะครับเข้าเลย เดี๋ยวเอา ARK ก่อนนะเดี๋ยวเข้ามา map เราต้องเช็คก่อนนะครับว่า โอเค โอเค ว่าบอลมันออกไหมเช็คก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้เป็น arc หลักเนาะแต่ถ้าใช้บอลก็ได้ครับ เพราะว่าเราถ้าใช้บอลมันจะตายยากเนาะ แต่ถ้าใช้ arc มันก็ นี่ โอเค เนี่ย กดแค่ทีเดียว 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 ลั่นไหมลั่นนะ แคทออนบิงทีลงตลอดอะบิงหนึ่งทีลงตลอด นะครับ มาเห็นปะ ตัว F สังเกตเลข2ผมไม่ได้กดเลยนะครับ ผมว่าบิวประหยัดอยู่ประมาณ2ตอนนี้นะประมาณ200 DY เนี่ยเล่นได้ละ ชิลละ หรือใครชอบเล่นแบบสายเก่าออโต้อันนั้นก็ไม่มีปัญหาครับอันนี้ก็คือแบกได้เหมือนกัน ผมเล่นบิวงบน้อยแล้วแบกได้นะครับงบประหยัดแบกได้แบก5ได้ ใน map นี่คือเราแบกได้ชิวๆเลยนะแต่แค่คอมเพื่อนเราจะพังหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ไม่น่าพังหรอกนะ มันก็เบากว่าครั้งที่แล้วนะ เราไม่มี แพทออน2อันด้วยเราใส่ทีเดียวเลย ไม่มีอะไรละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า ไม่ไล่ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันฆ่าได้จริงไหม แต่เราไม่ตายอยู่แล้วนะเลือดโอ้โหดูลั่นๆเลย เห็นไหม ไม่กดอะไรเลยนะกดแค่ เนี่ยบอลขึ้นรายุนี่แล้วก็น้ำแข็งแค่นี้เลย แค่นี้เลย
โอ้ยูนิ
2 skill นี้เลยอย่างเดียวนะครับเมื่อกี้จะไม่มี skill อื่นจะมีแค่ถ้าเราไล่อันนี้มันมีบอลอันนี้มาอยู่แล้วเพราะเราเปิด auto ไว้นะ แค่นี้เลยครับ แล้ว full buff ดู Full buff ของเราเท่าไหร่ 2,200,000 เป็นไง มันตึงมาก บิวนี้ และอัปเดตของคือไม่เท่าไหร่
อันเนี้ยหากันให้ควัก
เก็บไปทำไม เก็บไปขายครับ ไม่มีอะไรเลย ตังค์ไม่มีอะไร เก็บไปขาย แต่ขอดูซองธนูก่อน
โอ้ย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 
โอ้ โอ้ ใส่คลาส tier 2 tier 2 tier 2 เจาะทะลุ ความเร็ว projectile แต่ไม่มีเลเวล แต่ไม่มีเลเวล โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดริเนียม ไม่ต้องห่วง ชิลมาก เราจะใช้เดิน map จะใช้ arc หรือจะใช้ spark อะไร ผมมีให้คุณเลือกเลยว่า 3 skill ก็จะเอาอะไร แค่นั้นเลย 3 skill คุณอยากจะใช้ spark เดิน คุณอยากจะใช้บอลสายฟ้า ปาไปเหมือนนี้ เหมือนเดิมได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่ขอแนะนำ ทุกครั้ง เปิด auto ไว้ นะครับ เปิด auto ไว้ เผื่อเราใช้อันนี้เรามีบอลสายฟ้าไล่ออกมา เราก็ warp ไปได้อยู่ดีเห็นไหม เนี่ย เห็นปะ แล้วเราคลิกรัวๆ บอกสตาร์ทเครื่องติดเนี่ย ในเดลิเนียมเนาะ มอนมันลุมเราอยู่แล้ว เนี่ย เราสตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็กด เนี่ย กดคลิกขวาอย่างเดียว อันนี้ผมกดแค่คลิกขวาอย่างเดียวนะ ไม่กด skill อื่น ก็คือ ชิลแล้วครับ หรือถ้าเราแบบอยากให้มันสตาร์ทเครื่องเร็วๆ พอมันเด้งอย่างนี้ปุ๊บ กดอันนี้เลยครับ กดตัว F เนาะ เป็นบอลสายฟ้า ปั๊บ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  เห็นปะ ชิลมาก นะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู ว่าเล่นยังไง เนี่ย พอนี้ผมสตาร์ทเครื่อง เพราะว่าผมเน้นชัวร์นะ เผื่อมอนแบบว่ามันเกิดมาอัดหน้าแล้วลุ่มอะไรเงี้ย ผมก็เลยสตาร์ทก่อน สตาร์ท ปรับ โอเค มาแล้ว อันนี้แปะแพ้ธาตุ แปะอะไรไว้ด้วย แปะไม่รู้ แปะทำไม แปะไว้งั้นแหละ นะ ไม่จำเป็น เพราะว่าเราแรงอยู่แล้วจริงๆแล้ว โอเค อันนี้ ping ครับ ping ขึ้นแล้ว ping ขึ้นตรงนี้แหละ ปึ้งเด้ง เกมเด้งโอเคไม่เป็นไรเกมเด้งอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไล่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องแล้ว อันนี้เราใช้ skill เบิ้ลไปหน่อย เราใช้บอลสายฟ้าบอลสายฟ้าผมใช้เลเวลน้อยเพื่อให้มันกิน mana น้อยนะครับเนี่ยเวลาจะใช้ เราเน้นบอลสายฟ้าเราไม่ได้เอา damage อยู่แล้วนี่เราเอาไว้ warp อย่างเดียวนะครับใช้ Lightning Warp จบแล้ว เห็นปะ ง่ายมาก เนี่ยจบแล้ว โอเค แล้วก็ เรามาดู เห็นปะ Comet เดี๋ยวให้ดูว่า damage Comet เท่าไหร่100,000เห็นไหม Comet ผมไม่ได้แรงขนาดเบอร์ขนาดนั้นอะ100,000ครับ แล้วก็ตอนแรกที่ผมไปซื้ออันนี้60ดีไวก็คือตอนแรกจะหา2รูแต่คันนี้มันหามันแพงมาก2รู ก็เลยเอาเป็นที่ติดมนทินแล้วเป็นเลเวลน้ำแข็งมาดีกว่านะครับแล้วก็หิน skill gem เป็น เพิ่ม level skill เวททุกเลเวลอ่ะมันก็แพงผมก็เลย เอาเพิ่มความเสียหายเวทไปใส่ไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากระทาอยากได้กระทาสุดจริงๆแล้วค่อยใส่หิน skill เป็นแบบว่าบวกเลเวลเวทนะครับทุกเลเวลทุก skill เพราะว่ามันแพงหินมันแพงมาก ก็เลยก็ใช้ของที่งบประหยัดเนาะ ก็ประหยัดอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ Cast on ก็ Comet ดอกละแสนไม่มีอะไรถ้าใครอยากใช้ Lightning Warp เป็นใน Comet อะไรด้วยก็คือเนี่ยเอาหินนี้ออกไปแล้วก็ใส่ Lightning Warp ในนี้แทนได้นะครับแต่มัน warp มั่วเนาะและผมเคยลองแบบว่า ใส่ หมวกเลือดไปแล้ว เพิ่ม damage ขึ้นมาจริงครับแต่มันก็ยังตายเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่มีต้านธาตุเนาะ แต่ผมว่าแนะนำให้มีต้านธาตุไว้ดีกว่านะครับเพราะว่า มันดูมันถึกอ่ะ มันตายยากอ่ะดูถึกถึกถึกมากอ่ะ โอเคเนี่ยอันเนี้ยจะเป็น สู้กับบอสบิดระดับยากไม่ใช่บอสบิดเดบอส เซติเดลแล้วกันผมเรียกบอสเซติเดลเนาะวันนี้ โอเคระดับยากนะครับตีเมื่อกี้คือ1,900,000นะถ้าเห็นไม่ผิด1,900,000จริงนะครับ Lightning Warp 1,900,000เกือบ2 ล้าน เดี๋ยวใส่กุญแจระดับยากจริงเห็นปะโอเค ระดับยากนะ อันนี้คือต้องสตาร์ท โอเค แต่ภาพคล้ายๆกันครับไม่ต้องห่วงลองมาแล้ว ลืมอัดเฉยๆค่ากุญแจเข้าก็แพงขอไม่ลองให้ดูแล้วกันนะเนี่ยอันนี้ก็คือลองใส่หมวกนะ โอเคเหมือนกันครับไม่มีอะไรเลย แปะธาตุแปะอะไรไป ใส่เหมือนเดิมอันนี้รับ damage บอสด้วยเป็นไง รับ damage แบบว่า โล่พลังงานหายอะเสียวอยู่นะตอนนี้ โอเคบอสเข้า phase แล้วเข้า phase ปุ๊บก็คือตายละไม่มีปัญหาละ ดู Comet ลงทีก็ตายละ ปัง Comet ไม่ทันลงด้วย Lightning Warp เอาไปกินก่อน แค่นี้ครับ ภาพเดียวกันเลยแบก5ได้บิวถูกแล้วแบก5ได้ นะครับ ชิลเลย ก็ประมาณนี้เนาะลองไปดูใน POE Ninja นะครับทำไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับใครเกิดข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามได้นะครับจะพยายามเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาตอบเนาะ โอเคใครที่มีงบน้อยกว่านี้นะครับเปลี่ยนถุงมือได้นะครับเปลี่ยนรองเท้าได้นะครับเปลี่ยนไม้กระทาได้เปลี่ยนโล่ได้เปลี่ยนได้หมดเลย นะครับใครที่มีงบเยอะกว่านี้นะคุณจะแบบว่า Lightning Warp คุณจะแบบ auto ได้เลยนะครับถ้าใครทำ damage ได้เยอะนะ อันนี้คืองบประหยัดที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมเนาะ เป็น Bloodmage สายนี้เลย ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ